พอถึงขั้นตอนนี้เราก็ฉีดน้ำเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเป็นไรนะ เพราะว่าเวลาเราลุยน้ำท่วมน้ำมันก็เข้าอยู่แล้ว ถ้าพวกซีลยางเราไม่ได้รั่วนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่อย่างพวกฟีโน่เนาะ ตรงซีลชุดเฟืองท้ายรั่วก็อย่าไปโดนมันเยอะใช้น้ำมันเบนซินก็ได้ครับ พอเราฉีดน้ำแล้วสิ่งที่เราควรจะทำต่อไปก็คือ สองมือของเราเนี่ยแหละครับผม ขัดไปตามจุดซอกซอยเล็กๆก่อน น้ำยาล้างจานเนี่ยประโยชน์ของมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่ากำจัดคราบมันเนาะ และน้ำมันมันก็เป็นคราบมันครับผม ไอ้พวก ที่มันรั่วออกมาเนี่ย เมื่อเราล้างไปได้สักระยะหนึ่งเราก็ล้างน้ำเปล่าเนาะ เพื่อเราจะได้ดูว่ามันตรงไหนมันขาดมันเกินจะต้องล้างเห็นไหมครับ พอเราล้างน้ำเปล่าเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะตรงนี้ยังเปื้อนอยู่ เราก็จุ่มมาล้างต่อได้เลยนะครับผม ก็ล้างจนกว่าจะเอี่ยมนะ แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับ ต่อไปเราจะเป่าให้แห้งนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำเนาะว่าให้เราใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เปิดไปที่ความร้อนระดับ1ก็พอครับ ไม่ต้องร้อนเนาะ แล้วก็เปิดลมแรงๆได้ครับผม หรือว่าใครไม่มีเนี่ยก็ใช้ผ้าเช็ดได้ครับ ตากให้แห้ง ผ้าเช็ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แห้งครับผม ถึงตรงนี้นะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเจ้าตัว น็อต มันไม่ใช่ 39CS นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ดูข้อมูลว่ามันเป็นเบอร์อะไร เดี๋ยวไป search Google ดูให้ละกันนะครับ ก็ตรงนี้ด้วยหน้างานตอนนี้เราไม่มีบล็อกตัวที่จะเอาออกนะครับ เราจึงจะต้องใช้แผนบ้านๆนะครับผมก็คือเราจะสกัดออกนะครับ แต่วิธีการสกัดออกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราจะ สกัดไปแค่นิดเดียวนะครับ เราจะไม่ได้เยอะเดี๋ยวน็อตมันจะขาดนะทำให้มันมีร่องบ้างนะครับ แล้วเราก็ตอกไปทางนี้นะครับ เพื่อให้ทวนเข็มนาฬิกาเอาออกนะครับผม กูก็ ถนัดซะด้วยสิ ตอนนี้ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันขยับแล้วนะครับ ผมตอกแค่นิดเดียวเห็นไหมครับรอยสะกิดนิดเดียวเองนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะสังเกตว่าตอนนี้จุด mark ของสีได้เคลื่อนออกไปแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เมื่อน็อตตัวเมียตัวนี้นะครับ ขึ้นมาเสมอบ่า ตัวนี้นะครับ ผมให้เรา เบามือเนาะ และเราก็ต้องมีคนมาช่วยกดเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ เพราะไม่งั้นสปริงตัวนี้นะครับ ผมมันจะดีด เจ้าตัวผ้าคลัตช์ใส่หน้าเรานะครับ ผมก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ พอมันจะหลุดนะครับ มันเสมอบ่าอย่างนี้แล้วเนาะให้เรามือกดไว้นะครับผมแล้วก็ กดไว้ถ้ายิ่งกดเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งออกมาง่าย เพราะมันไม่มีแรงตึงนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ใช้เท้า ก็ได้นะครับผม ออกมาได้แล้วนะครับผมนี่ ที่ผมบอกก็คือระวังสปริงดีดนะครับผมอ่ะ ออกมาได้แล้วดูเช็คนะครับโอ้โหผ้าคลัตช์ก็ยังหนาอยู่เลยนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัว กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับออกมาเนาะก็ขั้นตอนนี้จริงๆแล้วเราจะใช้ไขควงแบน งัดตรงนี้ก็ได้งัดตรงนี้ก็ได้หรือจะใช้ครีมปากจิ้งจกก็ได้นะครับตรงนี้ก็ไม่น่ายากเนาะก็เราจะใช้ ค้อนกับไขควงนะครับผม ตอกไปเลยแบบนี้นะครับจริงๆมันก็พร้อมจะหลุดอยู่แล้วถ้ามันโดนเม็ดอาร์คตรงเนี้ยเมื่อเราตอกตรงนี้ไปนะครับมันก็จะช่วยรั้งเราไว้มันก็จะออกมาได้ง่ายนะครับผม มาถึงขั้นตอนนี้นะครับผมให้เราพลิกด้านข้างนะครับแล้วเราจะเอาไขควงนะครับค่อยๆตอกย้ำว่าค่อยๆตอกนะครับตรงมุมแต่ละมุมนะครับเพื่อให้เจ้าตัวแผ่น อะแดปเตอร์ตัวนี้มันลอยหลุดออกมานั่นแหละครับถ้าเราไปตอกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งแรงเดี๋ยวมันจะถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันแน่นอยู่เดี๋ยวมันจะงอนะครับผม อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาแผ่น เจ้าตัวอะแดปเตอร์ออกมาได้นะครับอันนี้งอนิดหน่อยนะแต่ดัดได้ครับผมอันนี้มันจริงมันไม่ใช่อะไรที่มันสำคัญขนาดนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะล็อกอันนี้เราก็จะต้องมาตอกให้มันตรงว่าถ้าไม่ตรงเนี่ย รูขอบที่ล็อก เจ้าตัวกิฟเนี่ยมันจะไม่เสมอเราก็ต้องมาตอกอยู่ดีนะครับ ไม่โฟกัสนะครับผมการแกะสปริงเหมือนเดิมครับผมไขควงตัวเล็กนะครับไขควงแบน ใครมีครีมปากจิ้งจกก็ใช้ได้นะครับผม เข้าด้วยไม่ใช่ไม่เข้า
บอกมึงแล้วไอ้สัตว์ระวังเข้าตีนลงเข้าตีน เฮ้ยแต่มันไม่คมอันเนี้ย